โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผม Surasak นะฮะโอเควันนี้ผมก็จะมาให้ชมเหรียญพระธาตุสบฝางนะครับผมออกปี 2522 นะครับผม รุ่นนี้ทันหลวงโป๊ะนะครับเอ้ยหลวงโป๊ะอะไรหลวงปู่โต๊ะนะครับผม ออกวัดพระธาตุนะครับผมจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ เนื้อทองแดงครับผมจัดสร้าง20,000 เหรียญ นะฮะแล้วก็ บางส่วนเนี่ยได้นำมาจากเชียงใหม่ครับวัดพระธาตุนะฮะได้ แบ่งให้ วัดประดู่ฉิมพีมาช่วยจำหน่ายนะครับผม มีทั้งหมด 3 บล็อกนะฮะจะเป็นบล็อกสายฝนบล็อก2ขีดลึกแล้วก็บล็อก ดวงเดือนนะฮะ บล็อกนิยมสุดเนี่ยคือเป็นบล็อกอะไรนะบล็อกดวงเดือนนะฮะ โอเคอันนี้ผมก็ จะมาให้ชมกันนะว่า บล็อกสายฝนเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ตำหนิ ขอบตัดเป็นยังไงบ้างฮะเพราะรุ่นนี้มีเกณฑ์นะครับผม เช่าหากัน ประมาณหลักพันไปปลายถึง 2,000 ต้นๆนะครับผมสำหรับสายฝนนะใครมีผมรับเช่านะครับผมราคาขึ้นอยู่กับตามสภาพพระเลยนะครับผม โอเคผมมาให้ดูตำแหน่งแรกเลยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าบล็อกสายฝนเนี่ยเขาดูกันยังไงนะ บล็อกสายฝน เนี่ยผม นี่เห็นไหม อย่างนี้เขาเรียกว่าบล็อกสายฝนนะฮะ ฝั่งขวาเนี่ย เขาจะเป็นขีดแนวเฉียง ประมาณ2 นาฬิกานะฮะ เฉียงขึ้นไป2 นาฬิกานะครับผม ส่วนฝั่งนี้ อาจจะเฉียงไป2 นาฬิกาเหมือนกันครับเป็นเส้น เฉพาะน้อยครับแล้วก็ส่วนมากเนี่ยเส้นเขาจะออกไปแนวราบนะเห็นไหม มันขัดกันนะเห็นไหม เส้น ส่วนน้อยเลยเนี่ยจะเฉียงขึ้นไป2 นาฬิกาครับผม แล้วก็แต่เส้นส่วนใหญ่ที่เห็นได้ชัดเนี่ย จะออกไปเป็นแนวราบนะ โดยเฉพาะฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้ไม่มีนะฝั่งนี้จะเป็น เฉียง2 นาฬิกาหมดเลยนะฮะเห็นไหม นี่เขาเรียกว่า บล็อกสายฝนนะฮะ โอเค จำนวน ตำแหน่งต่อไปนะครับผมเป็นบริเวณดวงตานะฮะดวงตาเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนเสี้ยวพระจันทร์นะ จะ ปลายเสี้ยวเนี่ยเขาจะไม่ติดกับ หนังตานะฮะ เห็นไหม สองข้างเลยนะ แล้วก็จะเป็นเส้นวิ่งอยู่บริเวณ ช่วงขอบตานะฮะเห็นไหม ของเก๊เห็นยากนะครับแบบนี้ของเก๊คือจะเรียบนะครับ จุดต่อไปครับให้ดูห่วงข้างบนนะฮะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ เขาจะเป็น บริเวณแบบนี้เขาจะเป็นเส้นวิ่งอย่างนี้นะฮะช่วงข้างบนเห็นไหม เห็นชัดเลยนะ2ขีด3ขีดนะฮะ พลิกหน้าพลิกหลังดีๆครับผมจะเห็นเส้นวิ่ง นะฮะเห็นไหม ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ฟอนต์ จะเป็น รอยต่อนะฮะหลายๆตัวเลยที่ผมสังเกตนะครับผม จะเป็นรอยต่ออะไรแบบนี้นะ เนี่ยผมเป็นเส้นวิ่ง ตามฟอนต์เลยนะฮะ ที่เห็นได้ชุดก็ <laughs> ได้ชุด ได้ เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ยก็คือคำว่าหลวงนะ อยู่ข้างหน้าสุดเลยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้ มาดูข้างหลังกันบ้างนะฮะ ถ้าเหรียญสวยๆเลยเนี่ยเขาจะเห็นเป็น จุดไข่ปลาแบบนี้นะ อันนี้เห็นได้ชัดเลยครับ แล้วก็เป็นเส้นวิ่งเนี่ย วิ่งขึ้นไป ถึงฟอนต์เลยนะ แต่ละจุดเนี่ย เส้นวิ่งเล็กๆเล็กๆนะฮะ ใต้ฟอนต์นะครับผม โอเคประมาณนี้ผมแล้วก็ตำแหน่ง ต่อไปฮะก็จะเป็นอยู่ใต้ฐานตรงนี้นะ สังเกตดูครับ เห็นอะไรไหมฮะจะเป็นขีดยาวลงมาเลยครับลากมาจนถึง ตัวสระอาเลย นะครับผม เห็นไหม จะเป็นขีดยาวมาจากฐานนะฮะลากลงมาจาก ฐานลงมาถึงตัวสระอาเลยนะฮะ เห็นไหม นี่ อันนี้เป็นตุ๊กเหรียญนะครับผม แล้วก็จุดต่อไปครับผมเป็น เส้นเกินนะฮะ จากสระอาไม่ใช่สระอาออ่าง ระหว่างออ่างกับสระอานะฮะ เส้น เล็กๆเนี่ยเขาจะ โอ้ยทำไมกล้องไม่ชัด แต่แป๊บนึงนะ เห็นไหมจะเป็นขีดเสี้ยวเล็กๆนะฮะวิ่งขึ้นไปแต่ไม่บรรจบ ฐานนะฮะ พลิกดูดีๆนะผมจะเป็นขีดนี้ด้วยนะ ระหว่างสระอากับออ่างนะฮะ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ จุดตายเลยนะผมเป็นจุดจ่ายตังค์นั่นเองเดี๋ยวผมให้ดูขอบก่อน ขอบเขาจะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าของเก๊เนี่ยเขาจะเป็นขอบตัดสมัยใหม่ นะผมที่ไม่มีรอย รอยตัดรอบองค์นะฮะ จุดจ่ายตังค์นะผมให้ดู สังเกตคำว่าประดู่ฉิมพลี ดูตรงคำว่าประดู่นะฮะ เห็นไหมฮะ เขาจะเป็นร่องลึกอย่างนี้ประมาณ2ช่องครับผมเป็นบ้างๆอย่างนี้ครับ โอเค แสงมันไม่ถึง อันนี้ชัดเลย นะผมใต้คำว่าประดู่นะฮะจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมทุกเหรียญเลยครับไม่ว่าจะบล็อกไหนนะ ไปประมาณ 2-3 ขีดนะครับ ที่เป็นลึกลงไปนะ ถ้าใครที่เคยจับหรือว่าเคยส่องตัวจริงเนี่ยคือจะแยกออกเลยครับว่าเก๊แท้ยังไง นะครับผมเก๊ทำไม่ได้นะฮะแบบนี้ <laughs> โอเคครับผม ใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์ใครที่ชอบมากๆก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะโอเคก็ใครมีผมรับเช่านะผมราคา ไม่ข้าม 2,000 นะฮะประมาณนี้ครับผม โอเคนะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ